เสียอะไรก็เสียได้ แต่อย่าเสียกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งความสุขให้กับพี่น้องทุกท่าน ด้วยการถักเถาวัลย์งอด้านขวานะคะ หลังจากที่เราทำงอด้านซ้ายไปแล้ว ตัวนี้คือตัวงอด้านซ้ายนะคะ นี่งอไปทางซ้าย แล้ววันนี้จะมาต่อด้วย งอตัวงอด้านขวานะคะ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราต้องทำสองตัว ซึ่งเวลาเราไปประกอบตัวเสื้อแล้วก็จะได้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวงอด้านขวานะคะ เถาวัลย์ตัวงอด้านขวา ก็จะเริ่มต้นด้วยการถักไอ้เส้น เส้นนี้นะคะ เส้นตัวตะขาบเส้นนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ล็อกไหมไว้คือโซ่ที่หนึ่งแล้วก็โซ่สอง พอได้โซ่สองแล้วก็ให้ทะแยงไปอย่างนี้นะคะ ดึงขึ้นมาพักไว้ นี่คือแล้วก็บิดกลับอย่างนี้ เราจะถักเส้น <coughs> ตัวตะขาบเนี่ยนะคะ ไปให้ยาวเท่าที่เราต้องการนะ แล้วก็จะพลิกไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ความยาวตามที่เราต้องการ ถ้าพี่น้องต้องการยาวเราก็ถักไปยาวๆเลย แต่ถ้าพี่น้องต้องการแค่ อพอประมาณ แล้วก็กะเอาด้วยสายตาของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเส้นตัวอย่างตัวอย่างเนี้ยก็ประมาณคืบกว่าๆนะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ประมาณสักคืบกว่าๆ นี่คือเส้นตัวอย่างที่ทำให้ดูนะคะ จับแบบนี้นะคะพี่น้องแล้วเราก็พลิกไปเรื่อยๆค่ะ พลิกดึงมาพักไว้สองเส้นแล้วก็ดึงรวบ พลิก แบบนี้นะคะ เลือกเส้นตัวตะขาบ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะพี่น้อง คือว่ามันมันดูคล้ายๆตัวตะขาบก็เลยเรียกเส้น <laughs> ตัวตะขาบมานะเนี่ยค่ะ พี่น้องถักไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความยาวสักประมาณคืบกว่าๆนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง พี่น้องคะ เราถักเส้นตัวตะขาบเนี่ยมาได้พอประมาณแล้วนะคะ ประมาณคืบกว่าๆของเรานะ เราลองวัดดู หรือถ้าเราต้องการยาวๆเราก็ถักไปยาวๆได้นะคะ พอเราได้แล้วเราก็ให้เราโค้งตรงนี้นะคะ กะพอประมาณนะ ไอ้รูไอ้เส้นไอ้ตรงวงกลมตรงนี้ค่ะ แล้วก็จิ้มดึงลอดผ่านมาพักไว้ก่อน แล้วก็มาจิ้มตรงด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่าน แล้วจิ้มด้านนี้ทีค่ะ ดึงลอดผ่านแบบนี้ ดึงล็อกไว้ ตัวนี้เราจะตัดไหมนะคะ ตัดไหมค่ะ ทีนี้เราจะดูว่าเราจะงอไปด้านขวานะคะ เราก็เก็บไหมไปด้านหลัง เราเก็บปลายไหมไปเลยนะคะ แต่ถ้าพี่น้องกลัวว่าจะพลาด เราก็ถักไปก่อนนะคะ มาเก็บตอนหลังก็ได้อันนี้ อันนี้เพื่อความ เอ่อ เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บให้ดูก่อนนะ เก็บไว้ เก็บไปด้านหลังนะคะ ด้านนี้คือด้านหน้า โค้งแบบนี้นะคะ มันจะโค้งมาทางขวามือ ทีนี้ให้เรานำไหมมาต่อนะคะ ล็อกไหมก่อน อันนี้ ล็อกไหมเป็นโซ่หนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรามาจิ้มตรงนี้ค่ะ เริ่มต้น จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ให้ดึงล็อกไว้ แล้วก็ถักจิ้ม แล้วดึงลอดผ่าน เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ โซ่หนึ่ง จิ้ม ดึงลอดผ่านมา โซ่หนึ่ง จิ้มไปทุกช่องเลยค่ะ จิ้มไปพอประมาณนะ กะสักระยะ ระยะก็เหมือนอย่างตัวนี้นะคะ เราจะกะด้วยสายตาเรานะ อันนี้มันไม่มีกฎตายตัวนะคะ ว่าความยาวความสั้นของ ของ เอ่อ ก้านเถาวัลย์เนี่ย จะเอายาวเท่าไหร่ ก็แล้วแต่พี่น้องจะกำหนดเอาเองนะ เราเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ลืมดูมือตกขอบไหมไม่ตกเนาะ เราจิ้มไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไปพร้อมๆกันเลย ก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะ เหมือนตัวงอด้านซ้าย เพียงแต่ว่า เอ่อ เราจะถักสลับที่กันนะ อันนี้เราจะขึ้นจาก เอ่อ ก้านขึ้นไป แต่ถ้าเป็นซ้ายมือเราก็จะถักตั้งแต่ตรงหัวลงมา แค่สลับทางกันแค่นั้นเอง เนี่ยเราจิ้มไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะพอไหม เอาไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ได้หรือยังเอ่ย อ่า ได้แล้ว กะประมาณนี้นะคะ หรือจะฝ่ามือนึงก็ได้ เดี๋ยวตัดใหม่ทิ้งหน่อย สั้นไปไหมอ่ะ เอาพอนะ อ่า อีกนิด อีกนิด อ่า ทีนี้พอเราพอแค่นี้แล้วนะคะ เราจะทำตัวเกล็ดนี้แล้วนะ ตัวนี้นะ อ่า ให้เราพัน พันหัวเข็มนะคะ เอาโซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนิดนึงนะ พันหัวเข็มสองครั้ง ก็เว้นไปหนึ่งช่อง สองช่อง ลงช่องที่สองนะคะ อ่า นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าแล้วให้จิ้มตรงนี้ค่ะ ตรงกึ่งกลางเลย แล้วก็ดึงรอดผ่านมาให้เป็นปุ่มแบบนี้ แล้วก็พอหนึ่งคอ หรือตัว F มาลงไปในช่องนี้ค่ะ แปดหลัก ทำเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเรากลับด้านกัน ทำเหมือนกับตัว ตัวงอซ้ายอะค่ะ สามแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด นะคะ เว้นหนึ่ง แล้วก็ลงช่องที่สอง X โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า พอโซ่ห้าแล้วถอดเข็มออกนะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ จิ้มช่องที่สี่แล้วดึงโซ่มา แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จิ้มตรงกึ่งกลางนะคะ หรือจะนับก็หนึ่ง สอง แล้วจิ้มโซ่ที่สาม แบบนี้ ผลักตัว F ลงไปค่ะ พอหนึ่งคอลงไปแปดครั้ง แปดหลัก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เว้นไว้หนึ่ง สอง ลงช่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอดออกนะคะ จิ้มช่องที่สี่ ดึงมา โซ่ห้า สี่ ห้า อ่า จิ้มตรงกึ่งกลาง ดึงมา จำง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เว้นหนึ่ง สอง อ่ะจิ้ม X ถักไปนะคะ ให้ได้ทั้งหมดแปดกลีบนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าทุกคนพอใจเจ็ดกลีบก็หยุดได้นะคะ แต่อันนี้ตัวอย่างนี้ต้องการทั้งหมดแปดกลีบนะ ไปต่ออีกกลีบนึงค่ะ ทุกคน ใกล้แล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำเหมือนกันกับตัวงอซ้ายนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราขึ้นคนละด้าน ขึ้นเริ่มต้นนะ คนละด้านแค่นั้นเองค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เว้นไว้หนึ่ง แล้วก็ลงอันที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผลงานของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะได้โค้งๆงอๆแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะจบงานนะ ก็เหมือนเดิม โซ่หนึ่ง แล้วก็จิ้มไปตามช่องของเขานี่นะคะ โซ่หนึ่ง จิ้มดึงลอดผ่านแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ หรือท่านใดมีวิธีที่ดีแล้วสวยกว่านี้ก็ประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากพี่น้องนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจิ้มไปเรื่อยๆนะ จิ้มไปให้สุดเลย อีกอันนึง จิ้มตรงนี้ แล้วดึงกลับมา ตัดไหมเลยค่ะ อันนี้คือจบแล้วนะคะ ตัดไหม อ่า แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการซ่อนปลายไหมนะคะ ก็ซ่อนด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เอาแค่นี้นะ วิธีซ่อนก็ถ้าพี่น้องถนัดที่จะใช้เข็มสอดก็ได้นะคะ แต่อันนี้ใช้วิธีนี้เลย อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เก็บปลายไหม ซ่อนไว้ใต้นี้แหละค่ะ ดึงมา ที่เหลือเราตัดทิ้งนะ นี่ค่ะ เถาวัลย์ตัวงอขวามือนะคะ ตัวงอด้านขวา นี่ตัวงอด้านขวา แต่ตัวตัวนี้ตัวงอด้านซ้ายนี่นะคะ ก็พี่น้องลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็วันนี้ก็ส่งต่อความสุขด้วยการถักเถาวัลย์นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ เงินทองเต็มกระเป๋าเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ สวัสดีค่ะ